สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ พี่น้อง FC นะ พี่กาญจนาแจ้งความหน้าปกไม่ตรง <laughs> เอาสวยเนาะครับ พี่น้อง FC โอ้ยนะครับ ญาติกันนะบัดนี้นะ ผู้บอกผู้บ่าวนะครับ พี่น้อง FC หัวกระไดไม่แห้งนะครับเนาะ เหยียบรถเหมือนมื้อเหมือนเว็นครับ บัดนี้เหมิดคืนเท่าแจ้ง <laughs> นี่แหละครับ พี่น้อง FC นะ <coughs> ตอนนี้นะครับเนาะ FC แต่ละคนแต่ละคนนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีของมัน มันไม่เห็นบุญคุณใคร ด่าทุกคนนะครับที่เคยช่วยเหลือมันนะครับ นี่แหละครับ คนอกตัญญูของแท้ ดูสิคิดว่านะครับ แม้กระทั่งพ่อแม่มัน มันยังด่าได้ แม้แต่วันแม่ก็ยังไม่กราบนะครับ อีหยวกเน่าในนิทานเรื่องนี้นะ พี่น้องก็ลองคิดดู ใช่ไหมล่ะ บ้านไม่ได้อยู่คนละจังหวัดนะครับ บ้านติดกัน บ้านใกล้ๆ กัน ไม่ได้อยู่ที่ต่างประเทศ ไม่ได้อยู่ที่ กทม. วิ่งออกวันละแปดรอบนะครับนะ เพราะอะไรครับ คุณมีอคติกับพ่อกับแม่คุณ เพราะอะไรครับถึงเป็นแบบนั้น หาว่าพ่อแม่ไม่เข้าข้างคุณ อยากให้พ่อแม่เนี่ยไปอยู่กับคุณอย่างเดียวเลย ไม่ให้รับของฝั่งนี้เลย มันก็เกิดความไม่พอใจไงครับ นี่แหละครับ มันดีหรือเปล่าครับ พ่อแม่เขาไม่ไปฝั่งนั้นฝั่งนี้เพราะอะไรครับ ไปทางนั้นกะย้านลูกผู้นี้เสียใจ มาทางพี้กะย้านลูกผู้นี้เสียใจนะ มึงก็โทรมาหายายใช่ไหมเนี่ย ในนิทานเรื่องนี้ <coughs> โทรมาหามาด่ามาว่าอย่างนั้นอย่างนี้
แม่ เจ้าไปเฮือนเขาบ่ เจ้าไปเฮ็ดผะเหลือ
<laughs> ขนาดมายังไม่บ้าน เขามารับรถ เขาออกรถใหม่ แม่มาแสดงความดีใจ อีนี่จะตายครับผม นี่ครับพี่น้อง FC นะครับ แม่นครับ พ่อแม่รักลูกทุกคนนั่นแหละครับนะ รักลูกทุกคน อีนี่จะตายไงครับ พี่น้อง FC เจ้าบ่ฮู้จักบ่ ข้อยเป็นผู้เสียเส้นได้ <laughs> อ้างแต่แบบนี้ไงครับ พี่น้อง FC ไม่เปิดใจให้กว้างไงครับ หีหมายังกว้างกว่าใจนางนะครับ พี่น้อง FC นี่แหละครับนะ หีหมายังกว้างกว่าใจนางไงครับ พี่น้อง FC นะ มา อีนี่ก็ว่าเขา ก็ว่ายายนะครับ ไปนู่นเขาก็ไม่เคยว่าไม่เคยอะไรเนาะ นะ ว่าอะไรครับ ว่าหาว่าจะมาเข้าข้างเขา ว่ามารักเขามากเกินกว่ามันไงครับ พี่น้อง FC นะ แล้วสิ่งที่ออกมาพูดว่าสิ่งที่เขาเอาเงินมาให้ มาไหว้พ่อไหว้แม่ มาตอบแทนพระคุณพ่อแม่นะ เงิน 10,000 นั่นนะ มันตอบแทนอะไรไม่ได้มากหรอกนะ ใช่ไหมล่ะ มันตอบแทนไม่หมดหรอกบุญคุณพ่อแม่ แต่อันนี้เอามาโจมตีไงครับ เอามาด่าพ่อด่าแม่ มาดูถูกพ่อแม่ตัวเอง ว่าพ่อแม่ตัวเองนี่เห็น แม่ตัวเองนี่เห็นแก่เงิน มันใช่ เดี๋ยวเขาใช้เงินหมื่นมึงหมดแล้ว เขาก็ลืมมึง เขาก็ไม่ให้ค่ามึงหรอก มึงมีเป็นล้าน มึงให้วันละหมื่นละหมื่น เขาใช้หมดแล้วเขาก็ลืมมึง นั่นน่ะ พี่น้อง FC ไปเสี้ยม FC ให้คนไปด่าแม่ตัวเอง ในนิทานเรื่องนี้จริงหรือเปล่าใช่หรือไม่ มันสมควรที่จะพูดออกจากปากมึงไหม ทำไมไม่ยกขึ้นท่วมหัวพ่อแม่ ถ้าจะด่าเล่นคนอื่น ถ้าเป็นน้องเป็นนุ่ง เล่นไปเลย อันนี้ไม่สนครับพี่น้อง FC นะ นี่แหละครับคือความน้อยอกน้อยใจครับ คือความอิจฉาริษยาไงครับพี่น้อง FC จ้องที่จะเอาชนะเขา โอ้ ยิ่งเห็นเขาเอาอะไรครับ เอาของมาให้เต็มกล่องบาดนี้ ว่าเต็มกะลังบางใหญ่หนึ่งบาดนี้ เอาของมาเต็มลังครับ เต็มลังกล่องใหญ่ซะด้วยนะ เงินอีกต่างหากครับนะ มาพูดกระแสะกระแนะกระแหนไงครับ พี่น้อง FC จะออกมาพูดกระแสะกระแนะกระแหนเขาทำไมนะ ทั้งๆ ที่ตัวเองก็ไม่ได้ทำเลยนะ ถ้ามึงอยากเอาชนะเขา มึงก็ทำดีกว่าเขา มันต้องเอาชนะใจเขาให้มันได้ ใช่ไหมล่ะ มึงคือบ่เฮ็ดแบบนี้ เขาให้ 10,000 มึงให้สองไปเลย เขาให้กล่องส่ำนี้ มึงให้หลายกว่าหั้นอีก แม่นบ่ล่ะ มึงจะออกมาพูดทำไม ใช่ไหมล่ะ นะ นี่แหละครับ ชีวิตเขาถึงเจริญรุ่งเรืองไงครับ เขาไม่ลืมบุญคุณพ่อแม่ ถ้าลืมบุญคุณพ่อแม่พาโตตกต่ำ ขึ้นเพียงหัวลงเพียงตีนไงครับพี่น้อง FC ชีวิตเขาโอ้ยนะครับ สวยหรู หน้าตาผ่องใส ตัวเองนะครับ มีแต่ความโกรธเกรี้ยวความโมโห หน้าแล่หน้าก่ำเข้าไปอีก หน้าดำ พี่น้อง FC แสดงอาการออกมาทำให้ FC เห็น แสดงพฤติกรรมออกมา เก็บอารมณ์ไม่อยู่ไงครับพี่น้อง FC ความอิจฉามันขึ้นหน้าขึ้นตานะ ก็ยังไงครับทีนี้ มาโกรธเกลียดพ่อแม่ตัวเอง <laughs> ออกมาโกรธเกลียดพ่อแม่ตัวเอง พา FC มาด่าพ่อด่าแม่ตัวเอง ว่าพ่อแม่ตัวเองไม่ดี <coughs> แม่น ขนาดแกงถุงมึงยังเอาไปให้มึงเพื่อนมึงกิน แม่มึงนั่งอยู่บ้านจกปกอยู่นะ ไม่เอามาให้กิน โอ้ย นะครับ เวลาเดือดร้อนมา ก็ยายนี่แหละครับ พอว่อแพแว่ไปนำมัน พอว่อแพแว่ไปนำมัน แม่คนไหนจะไม่ห่วงลูกครับ พอเกิดเรื่องเกิดราวแล่นแจ้นไปนะมึง แล้วมึงยังออกมาพูดว่าพ่อแม่ทิ้งมึง พ่อแม่ทิ้งมึง พี่น้องทิ้ง ไม่มีใครทิ้งหรอก มีแต่มันแหละครับ ทิ้งเขา เพราะอะไรครับ มีเงินมีทองแล้วไงครับ มีเงินมีทองแล้วนะครับ นะ ปีกกล้าขาแข็งแล้วไงครับ ไม่ต้องการพี่ไม่ต้องการน้องนะครับ ไม่แต่ว่าชื่อ แล้วก็นามสกุลในนิทานเรื่องนี้เปลี่ยนหมดนะครับเนาะ กูไม่อยากร่วมชาติกับพวกมึงแล้ว กูไม่อยากร่วมครอบครัวกับพวกมึงแล้ว ครอบครัวนรกแบบนี้ พ่อแม่ซิบหายแบบนี้ พ่อแม่จังไรแบบนี้ พูดได้ยังไงครับพี่น้อง ครอบครัวนรกไงครับ พ่อแม่ล่ะครับ พ่อแม่เขาจะมองว่านรกเหมือนกันไงครับ ทีนี้มึงพูดเองนะ พูดทำไม พ่อแม่จะไม่เสียใจเหรือครับทีนี้ ถึงจะไม่ร้องไห้ให้เห็นหรอกนะครับ มันก็ซึมลงด้านในนะครับ พี่น้อง FC มันกระอักไงครับนะ ใช่ไหมล่ะ ถ้าพี่น้องเป็นพ่อเป็นแม่นะ ถ้าลูกพูดแบบนี้นะ พี่น้องจะคิดยังไงนะครับนะ ใช่ไหม แล้วเวรกรรมจะตามทันนะ ทีนี้นะครับ ลูกนะครับ จะเป็นคนกระทำกับมันนะ <laughs> ทีนี้นะ นี่แหละครับ มันไม่นานหรอกครับ พี่น้อง FC มันไม่นานนะ มันไม่นานนะครับ สิ่งที่เราเห็นมันจะเป็นแบบนี้นะครับเนาะ โอ้ ใจดำ ใจดำ พี่น้อง FC เนาะ ไม่ได้แต่ตัวนะครับ หัวใจก็ยังดำด้วยนะครับเนาะ ยิ่งกว่าไก่ดำภูพานอีกนะ <laughs> ไม่มีที่ขาวเลย <laughs> นางมารสวัสดีครับนะ ไม่มีที่ขาวยิ่งกว่าไก่ดำภูพานอีกนะครับ ศพแหล่ศพดำ เล็บดำอีก แข้งขาดำ กระดูกก็ยังดำอีก ซี้นดำอีกต่างหากบาดนี้ นะครับ <laughs> โอ้ย ตายแล้วเนาะ กว่าฮอดโครงการพระราชดำริ พี่น้องเอ้ย ไก่ดำภูพานนะครับ ไก่ผัดกินแล้วเป็นยาได้ บัดนี้กินแล้วเป็นจะได้อีนี่บัดนี้ <laughs> โอ้ยนะครับ หีหมายังกว้างกว่าใจมึงนะครับนะ อันนี้แหละครับพี่น้อง FC นะ ทำไมไม่ยกย่องไม่ยกขึ้นท่วมหัวพ่อแม่ใช่ไหมล่ะ ไปดูถูกพ่อแม่พาตัวตกต่ำนะครับเนาะ ขึ้นเพียงหัวลงเพียงตีนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น FC ผู้ใหญ่ใจดีที่มาช่วยเหลือ ยามทรายสิเบิด กล้องส่องไปแล้วครับ บาดนี้
จังซั่นนะคะ ทรายใกล้จะหมดแล้วนะคะ เราก็ต้องสู้นะคะ ต้องหาเงินค่ะ หินก็ใกล้จะหมดแล้วนะคะ นะคะ บล็อกก็เหลือแค่นี้แหละค่ะ เราก็ต้องสู้นะคะ เราก็ต้องขายของต่อนะคะ FC ขานะคะ จะให้ทำยังไงเนาะ เราก็ตัวคนเดียวนะคะ ไหนจะลูกอีกค่ะ
<laughs> โอ้ย ตายแล้วนะครับ พี่น้อง FC เป็นเด้อเนาะ
เราก็จะก่อบล็อกขึ้นมานิดนึงนะคะ ก็ประมาณเมตรหนึ่งนี้นะคะ เนาะ FC เนาะ ว่ายังไงคะ FC ค่ะ
นะ
แล้วก็เราจะเอาดินเข้าไปนะคะ ทีนี้นะคะ FC เห็นว่ายังไงคะ บันไดก็จะสามขั้นนะคะ นะ เพื่อจะย่างขึ้นไปได้นะคะ
<laughs> โอ้ ตายตายนะคะเนาะ
สำหรับช่างสองนะคะ ก็ให้หาเอานะคะ ค่าแรงอยู่ในป่านู่นนะ ไม่มีจ่ายหรอกค่ะ
<laughs> โอ้ ตายนะครับ พี่น้อง FC <laughs> ในนิทานเรื่องนี้ก็พอฟังนะครับ พี่น้อง FC นะ หลายบทบาทเลยเนาะ <laughs> ลางมือบัดแตก บั้งไฟแตกคาฮ้านนะ ลางมือบัดได้ขึ้น ปุ๊ด ขึ้นไปเลยนะ บางวันสูนแฮงแตกคาฮ้านเลยครับ บ่ทันได้ขึ้นฮอดเทิงฟ้า <laughs>